นี่เป็นภาพของกล้วยหอมแฝดมาฮอยที่มีปลีกล้วยมากกว่า ยี่สิบ ปลีในเครือเดียว ซึ่งเป็นความแปลกพิเศษอีกอย่างหนึ่งของกล้วยหอมแฝดมาฮอยที่ปลูกไว้ภายในสวนเกษตรบ้านไร่สวนสุข ตำบลยางอุ้ม อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยที่บ้านไร่สวนสุขจังหวัดกาฬสินธุ์นางสาวชื่นกมลปิ่นทุลี เจ้าของสวนได้พาผู้สื่อข่าวซีซีนิวขีดไลท์เข้าชมความแปลกของกล้วยหอมแฝดมาฮอย ซึ่งเป็นกล้วยหอมสายพันธุ์พิเศษที่ปลูกไว้ภายในสวนรวมทั้งหมดมากกว่า หนึ่งร้อย หลุม โดยกล้วยต้นที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็สร้างความประหลาดใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากในเครือเดียวมีปลีกล้วยมากกว่า ยี่สิบ ปลี นอกจากนี้ส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างหวีและปลีนั้นมีลักษณะเป็นแผ่นขนาดใหญ่ ภายในแผ่นก็มองดูคล้ายกับลักษณะของเกล็ด สร้างความแปลกตาให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก โดยนางสาวชื่นกมลปิ่นทุลีกล่าวว่ากล้วยหอมแฝดมาฮอยเป็นหนึ่งในกล้วยหลายต้นที่ออกเครือและก็มีผลผลิตที่แปลกตา ซึ่งปกติแล้วกล้วยทั่วไปก็จะมีปลีเพียงปลีเดียวในหนึ่งเครือ แต่กล้วยหอมแฝดมาฮอยต้นนี้กลับออกปลีจำนวนมากผิดปกติ โดยกล้วยหอมแฝดมาฮอยที่ตนปลูกไว้แต่ละต้นนั้นก็จะให้ผลผลิตที่แตกต่างกันออกไป และออกหน่อที่เยอะและต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน และมีฝนค่อนข้างต่อเนื่องเกือบทุกวัน ซึ่งพื้นที่ที่ตนปลูกกล้วยเป็นที่โนนก็ทำให้ไม่มีน้ำท่วมขัง จึงส่งผลดีกับต้นกล้วยที่ปลูกไว้ครับ
พันธุ์หยังครับนี่
อันนี้เป็นมาฮอยหอมแฝดพันเตี้ย
หอมแฝดมาฮอยพันธุ์เตี้ย
จ้ะ
เอ้าหอมแฝดจังไดคือคือเป็นจังซี่ครับอันนี้นี่แม่นี่แม่อันนี้อิหยังครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้ปีเขาค่ะมันจะออกได้หลากหลายแบบจ้ะอันนี้ก็แปลกที่ปีสำหรับตัวนี้แปลกที่ปี
ครับ แปลกที่ปี
เมียนจ้ะ
ครับเอาปีปกติเขาสิอยู่ไอ้อยู่หัวเครืออันบ่
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็อยู่หัวแต่ว่าคือออกหลายเห็นนี่ในขณะที่เครือเดียวคือหลายปีเนี่ย
จ้ะมันออกออกได้หลายแบบจ้ะ
ครับ
ถ้าล่านออกหลายก็นี่ก็มีจ้ะ
อืม
จ้ะ
แล้วแล้วแผ่นหนึ่งคือจะเป็นแผ่นจังซี่เหรอ
จ้ะ <laughs> นี่แหละ
ผมคือบ่เคยเห็น
จ้ะนี่แหละความแปลกของเขาความพิเศษคือความแปลกสำหรับสายพันธุ์นี้จ้ะ
โอ้ ครับครับ โอ้นับนับปีแล้วครับจักปีนี่
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบโอ้หลายค่ะ
เกือบยี่สิบวันยี่สิบพุ่นติ
สิบเอ็ดสิบ โอ้ว่ามันเข้าสามสิบปุ่นนี่ออกมาทางพี่น้ำ
อื
จ้ะ
มยี่สิบกว่าปี
จ้ะ
ครับขณะที่เครือเครือเดียว ครับครับเป็นเป็นจังไดมันจังออกมาจังซี่ครับปลูกแบบใดพิเศษจังไดครับปลูกแบบพิเศษจังไดบ่เนี่ย
อ่า รุ่นอย่างเดียวจ้ะ
อ๋อรุ่นอย่างเดียว
ปลูกแล้วรอลุ้นจ้ะก็คือืรอลุ้นอย่างเดียวค่ะ
อ ม อืมครับครับออกจังซี่นี่ต้นนี้เพิ่งเคยเห็นบ่ครับหรือว่าหรือว่าหลายต้นอยู่ดอกแบบนี้
ออกมาหลายต้นแล้วจ้ะร้านงามกว่านี้อีกร้านเป็นเป็นดอกไม้เป็นไปเลยก็มีจ้ะ
เนี่ย อืมเป็นแผ่นใหญ่ๆจังซี่แผ่นใหญ่กว่านี้ก็มี
ออก แม่นจ้ะ อ่ามันสิน้อยกว่านี้แต่ว่ามันออกหลายหลายแผ่นไหมค่ะ
อ๋อเป็นหลายๆแผ่น
จ้ะเป็นหลายหลายแผ่น
อืมครับครับครับ
ก็มีจ้ะ
ปลูกปลูกโดนแล้วบ่ครับกล้วยหอมแฝดมาห้อยอยู่สวนนี่
โอ้หลายปีแล้วค่ะ
อืมหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วค่ะ
ครับครับเป็นจั่งใดครับเป็นเป็นพันธุ์ที่ให้ให้เครือให้หน่วยดีบ่ครับ
ให้หน่วยดีหน่วยใหญ่ค่ะอ่าดูแลปกติจ้ะอ่าหลักๆจะเป็นอ่า ไอ้ปุ๋ยคอกนะคะขี้งัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่เฮานี่ล่ะจ้ะ
โอ้ปุ๋ยคอกเป็นหลัก อืม ครับครับหน้า
เสริมด้วยสิบห้าสิบห้า
หน้าฝนบ่ต้องใส่หยังยาก
บ่จ้ะ
ปีนี้แฮ่งฝนตกดี
ฝนตกดีบ่คัก
ฝนตกเกือบซุมื้อปีนี้เป็นจั่งใดครับมันมีผลกระทบกับกล้วยบ่กล้วยออกงามขึ้นบ่หรือว่าขี้ร้ายขึ้น
<laughs> ผลกระทบก็มีแต่ว่าหน่อออกบ่ทัน
รอบ่ทันโอ้ยแฮ่งแฮ่งน้ำแฮ่งน้ำดีแฮ่งแฮ่งดีกับกล้วย
<laughs> แม่นค่ะ แม่นจ้ะ
ครับครับครับ
กล้วยชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขัง อันอยู่นี่น้ำบ่ขังมันก็เลยเป็นผลดีกับกล้วยค่ะ
อ๋อ เป็นที่เฮารู้สึกมันสิเป็นโนนๆนำแน่เนาะ
แม่นจะเป็นล้างกระทะเลยเหรอค่ะน้ำบ่ขัง
โอ้แต่คือน้ำบ่ขังตกมาโลดว่าติ
จ้ะ แม่นตกมาเลยตกในบ่ขัง
โอ้ยแฮ่งดี
<laughs> แม่นค่ะ
โอ้ครับก็เลยผลผลิตก็เลยดีเป็นพิเศษปีนี้อืมครับกล้วยก็เลยขึ้นงามผมสังเกตว่ากล้วยขึ้นหลายหลาย
จ้าดีค่ะ จ้า
ครับครับครับเอาพี่พี่น้องสนใจครับอยากมาเบิ่งกล้วยงามๆโดยเฉพาะนี่นี่แปลกๆเนี่ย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 โอ้เป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเบิ่งคือยังเกล็ดพญานาคนี่ล่ะเออครับครับสิมาสิมาหม้องใดติดต่อจังไดครับ
ค่ะ <laughs> จ้าติดต่อนะคะ ศูนย์เรียนรู้ตามรอยพ่อบ้านไร่สวนสุขค่ะ บ้านคำบอนหมู่สามตำบลยางอุ้มอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ
ครับติดต่อได้เนาะครับเนาะ
จ้าศูนย์แปดศูนย์สี่สี่หนึ่งหกสามสี่หนึ่งจ้ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ